หนึ่งร้อยมัดนะคะแจกตรงหน้าร้านได้นะแม่ มีโดโดเดโรกับคุณป้าเลี้ยงควายคนเดียวกัน ย่าบุญเหลือสิบแปดนะคะปู่สามสิบนะคะ ปู่สามสิบ บุญเหลือสิบแปด ปู่สามสิบคุณแม่รัตนะคะ บุญเหลือบุญเหลือได้สิบแปดมัดปู่ได้สามสิบมัด
เว้ยดูเลยนะบุญดีอะไรขอบคุณครับ
บุญเหลือสิบแปดมัดนะคะคุณแม่พาออน
แอกอยู่
ตันใจได้ไปแล้วเหลือคุณตาเลี้ยงวัว คุณตาเลี้ยงวัวมาทางนี้มาเห็นหน้า
เออ
คุณตาเลี้ยงวัวกับคุณตาเลี้ยงอันนี้ก็เลี้ยงวัวอันนี้ยังไม่ได้อันนู้นคุณตาคนนั้นก็ยังไม่ได้นะคุณตาเลี้ยงวัวคนนั้นก็ยังไม่ได้
แอะ
อ่ะคุณยายเลี้ยงควายก็ยังไม่ได้อ่ะ นี่นะคะสามบ้านที่ยังไม่ได้ย่า
แปะ ตัวตาเลย
อ่ะเหลือแค่นะคะ สี่สิบแปดร้อยลบสี่สิบแปดเหลืออะไรอ่ะ ห้าสิบสองมัดนะคะแม่ ให้ให้ให้เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลยสามสามบ้านพอดีหมด ท่านไหนจะให้ <laughs> สามเหลือเหลือสี่เท่าไหร่นะ สี่สิบแปดหรือห้าสิบสองมัดอ่ะแม่ ให้เลี้ยงควายเลี้ยงวัวสามบ้านไปเลยหมดพอดีแบ่งกัน
นะสิบห้า
แบ่งกันคนละเท่าไหร่มัด
นะสิบห้าหน้าร้านก็ว่าเจียงยาเลย
เออที่ เหลือก็ให้ชา คนละสิบห้าก็สี่สิบห้า
เออสิบห้ากับสี่สิบห้าแล้วห้าสิบก็เบอร์สองพันก็เจียงยา
บุญเหลือมีกี่เชือกบุญเหลือมีเชือกเดียวบุญเหลือก็มีอันนั้นไง บุญเหลือกับบุญมีกินด้วยกันบอก
เหลือ เหลือบุญมีแล้วจะไปแบ่งให้บุญมีด้วยดิ
โอ้ยก้อนทองแม่ฝากก้อนทองด้วยนะฝากก้อนทองด้วยนะ <laughs> อันเหลือห้าสิบสองมัด
โอ้ ย
อันเหลือก็ฝากก้อนทองด้วยนะคะ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วไม่ได้ ห้าสิบสองมัดสุดท้ายจ้า